ฮารุกระต่ายจันทราตอนที่สามไปกันเลย จี๊บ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 อะสายแล้วแท็กซี่แท็กซี่ ปิ๊งปิ๊ง ฮะ วันนี้ก็ปลุกทันแฮะ ก็ยังชั่ว ฮะ ที่นี่วุ่นวายแบบนี้ทุกวันเลยหรือไงอะเอ๊ะภรรยาตื่นแล้วเหรอ ก็บอกว่าไม่ใช่ภรรยาไงเฟ้ย <laughs> ช่างเถอะรีบๆปล่อยฉันออกไปได้แล้ว ฮะ อึกอักสินะขอโทษทีฉันเป็นสาสามีควรดูแลเธอให้ดีกว่านี้แท้ๆขอโทษด้วยฉันไม่เคยมีภรรยามาก่อนฮะให้ตายสิ เออภรรยาของเราดูอ่อนหวานมากจริงๆดวงตากลมโตจมูกและปากก็น่ารักจิ้มลิ้มไปหมดเลย อุณหภูมิตัวเธอตอนอยู่บนฝ่ามือแล้วนี่ค่อยๆอุ่นขึ้น ชวนให้รู้สึกแปลกจังแฮะเฮ้ยเออฮะ ที่นี่มีกระต่ายตัวอื่นนอกจากนายหรือเปล่า กระต่ายตัวอื่น ใช่กระต่ายตัวอื่นนอกจากนายแล้วที่นี่น่าจะมีกระต่ายที่ดูภูมิฐาน และสง่างามอยู่อีกนะ อืม ก็ภรรยาไง ไอ้โง่นี่ไม่ใช่ฉันกับนายฉันหมายถึงกระต่ายตัวเมียต่างหากละเว้ยปัดโธ่ ภรรยาใจเย็นๆก่อนตัวเมียเหรอไม่มีนะอะ ตั้งแต่ฉันเข้ามาอยู่ที่นี่ก็ไม่เคยเห็นกระต่ายตัวอื่นนอกจากภรรยามาก่อนเลย ว่าว่าไงนะโกหก ไม่ได้โกหกสักหน่อยจะโกหกไปเพื่ออะไรล่ะ แต่ว่า แต่ฉันรู้มาว่ากระต่ายจันทราผู้ศักดิ์สิทธิ์และสูงส่งอยู่ที่นี่ กระต่ายจันทราคืออะไรหรอ หืมภรรยา ช่างเถอะพูดไปก็เท่านั้น แต่ฉันพูดจริงๆนะฉันไม่เคยเห็นกระต่ายตัวอื่นจริงๆมีแค่ฉันมาตลอด สีหน้าแบบนั้นดูท่าจะไม่ได้โกหกจริงๆแฮะ งั้นแปลว่าที่นี่ไม่มีกระต่ายจันทราจริงๆเหรอ แต่ทางพระราชวังไม่น่าทำงานช่วยๆแบบนั้นนี่ เออแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ฉันมีภรรยามาอยู่ด้วยทั้งที ทั้งฮารุทั้งภรรยา ไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปลือยอีกแล้ว <laughs> ฮ่า อะพูดบ้าอะไรฮึกระดึบกระดึบในจะอยู่ตัวคนเดียวหรือไม่ก็ไม่ใช่เรื่องของฉัน ภรรยาจะไปไหนน่ะกระดึบกระดึบ ในเมื่อกระต่ายจันทราไม่อยู่ที่นี่ ฉันก็ไม่มีเหตุผลให้อยู่ต่อกระดึบกระดึบ เออฮึรีบกลับไปดีกว่า เออ ภรรยาทำอะไรล่ะ โถเอ้ย กลับไปเป็นร่างคนไม่ได้ ตรงนั้นมีอะไรเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ภรรยาอย่างดื่มด่ำกับฤดูใบไม้ผลิสินะ <laughs> เดี๋ยวฉันจัดการให้ ชึบชึบชึบ ภรรยาเคยอาศัยอยู่บ้านมนุษย์มาก่อนหรือเปล่า ไม่เคย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนี่ ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ แต่ก็มีเรื่องสนุกหลายอย่างเหมือนกัน ฉันจะช่วยให้ภรรยาปรับตัวได้เอง ฮะ งั้นเหรอ ฉันจะทำให้ภรรยามีแต่ความสุข และไม่ต้องลำบากอีก ฮะ เลิกเรียกว่าภรรยาสักทีเถอะ ฉันชื่อนึงโซ เรียกฉันว่านึงโซ อืมฉันชื่อฮารุ รู้หรอกน่าฮะ ว่าแต่ ในตัดต้นมักเบิร์ดมาทำอะไรเยอะแยะ ก็ภรรยาอยากดื่มด่ำกับฤดูใบไม้ผลิไม่ใช่เหรอ ใช่ที่ไหนเล่า ไม่เคยพูดสักหน่อย และฤดูใบไม้ผลิที่ว่านั่นคืออะไรฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อร่อยที่สุดเลยนะรู้ไหม ฉันจะทำของอร่อยอร่อยให้กินเอง ยังไงสมุนไพรก็คือสมุนไพรอยู่วันยังค่ำฮะ โธ่ก็บอกว่าไม่ใช่ไง ฮึ ตุ๊บตุ๊บ ฮะ อะเอ๊ะตรึดตรึดตรึด พะยะค่ะ กระต่ายจันทราไม่ได้อยู่ที่นี่หรือเฮ้อ เจ้าชายท่านตรวจสอบด้วยตาตัวเองแล้วหรือพะยะค่ะ ใช่ไม่มี ที่นี่มีแต่กระต่ายตัวผู้ทำไมข้าต้องมันลำบากแบบนี้ด้วยนั้นเนี่ยฮะพะยะค่ะ แต่ท่านกระต่ายจันทรามีหน้าที่ขยายพันธุ์ สุขภาพแข็งแรงและอายุยืนยาวนะพะยะค่ะ ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นเพศไหนสักหน่อยอะว่าว่าไงนะ แต่เจ้าบอกว่ามีหน้าที่ขยายพันธุ์ งั้นก็ควรเป็นตัวเมียไม่ใช่เหรอ โธ่เจ้าชาย นี่เรากำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่ การให้กำเนิดกับการเลี้ยงเด็กล้วนเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ซึ่งต้องรับผิดชอบร่วมกันพะยะค่ะ ถ้างั้น กระต่ายตั้งท้องและให้กำเนิดไม่ได้ แต่ขยายพันธุ์ได้งั้นเหรอ ยยังไง นั่นก็เพราะว่าท่านกระต่ายจันทรามีลูกได้ไม่ว่าจะกับตัวผู้หรือตัวเมียพะยะค่ะเฮ้อ เจ้าชายท่านตรวจดูลักษณะพิเศษของท่านกระต่ายจันทราหรือยังพะยะค่ะ ลักษณะพิเศษมันคืออะไร เจ้าชาย และผิดชอบด้านวิชาการ และผิดชอบด้านการต่อสู้ นี่ท่านทำอะไรในเวลาเรียนเนี่ยฮะ ฮ่าฮ่าเออไม่สิ ท่านรู้ตอนนี้ก็ยังไม่สายพะยะค่ะฮึม ฟังให้ดีนะพะยะค่ะ ท่านกระต่ายจันทราจะมีฝายเก้าจุด ซึ่งเรียกว่ากลุ่มดาวคันไถ และด้านในปาก ก็มีกระดูกชิ้นเล็กๆ ยื่นออกมา ตรงนั้นเป็นทับทิมพะยะค่ะ งั้นดูแค่สองจุดนั้นก็พอใช่ไหมฮึมใช่แล้วพะยะค่ะ ว่าแต่ ท่านควรทราบอำนาจของกระดูกส่วนนั้นหรือเปล่าพะยะค่ะ เดี๋ยวเถอะทำแบบนี้เจ้ากำลังดูถูกใครอยู่ไม่ทราบ ข้าก็ไม่รู้อยู่แล้วสิ รีบๆบอกมาซะ กระดูกส่วนนั้น จะทำให้ทั้งสองฝ่ายมีอารมณ์ทางเพศพะยะค่ะเฮ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แล้วข้าจะต้องตรวจสอบยังไง แล้วก็รับสิ่งนี้ไปด้วยพะยะค่ะ เรื่องนั้นเจ้าชายคงต้องจัดการเอง นี่คืออะไร ที่กระหม่อมมอบยาไปให้ก่อนหน้านี้ก็เพื่อช่วยให้ท่านกลายร่างเป็นกระต่ายได้ง่ายๆ แต่ดูจากที่ท่านยังเป็นกระต่ายมาจนถึงตอนนี้ ยาคงจะแรงเกินไป ยานี้จะช่วยให้ประสิทธิภาพของยานั้นลดลงพะยะค่ะ โอ้ ข้ากำลังเครียด ที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ไม่ได้อยู่พอดี พวกเจ้าทำหน้าที่ได้ดีมากจริงๆ ฮ่าฮ่า ติ๊กตักติ๊กตัก อะไรเนี่ย ไม่เห็นเปลี่ยนเลย เจ้าชายร่างกายน่ะไม่ใช่เครื่องจักร จะให้ยาออกฤทธิ์ทันทีหลังกินเลยหรือไงฮะ ไม่เกรงกลัว ฮ่าฮ่า ใช่พะยะค่ะ อีกอย่างท่านก็ต่างจากกระต่ายทั่วไปอยู่แล้วด้วย ว่าว่าไงนะ ไอ้พวกนี้ แล้วถ้าจู่ๆข้ากลายร่างเป็นมนุษย์ขึ้นมาจะทำยังไง เอาระเบิดเวลามาให้กินทำบ้าอะไรฮะ ตึกตึกจะไปไหนฟังที่ข้าพูดหรือเปล่า กระดึบกระดึบฮะฮะกระดึบกระดึบกล้าดียังไงถึงได้ เออเอ๊ะ ภรรยา คิดจะหนีงั้นเหรอ มะ ไม่ใช่นะ ฉันไม่ได้จะหนี เอิมเหรอ งั้นทำไมถึงออกไปข้างนอกล่ะ ค่ะ คือมีพวกแปลกๆมาหาฉันเลยจะต่อว่า เอ๊ะ พวกแปลกๆ อ๋อ แมวจรจัดมาเหรอ ภรรยามีเพื่อนแล้วเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลย <laughs> ฮ่าแมวจรจัดทั้งสาม <laughs> เออ ใช่ เพราะงั้น เอาไอ้ของน่ากลัวนั่นออกไปแล้ว หายโกรธกันได้แล้วหืม ของน่ากลัว ฉันไม่ได้โกรธสักหน่อยโกหก งั้นนายจะฉีดน้ำใส่ฉันทำไม ไอ้คนหดเหี้ยม ทำไมงั้นเหรอ ก็ที่ก้นของภรรยามีอึเปื้อนอยู่นะสิ ฮะ ก่อนหน้านี้ ช่องแคบๆเกินไป อ่า ภรรยาไม่ฟังที่ฉันพูดเลย ถ้าปล่อยให้อึแห้งต่อไปจะเช็ดไม่ออกเอานะ อ๋อ แต่ถ้ากลัวน้ำจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ก็ได้ ฉันไม่เป็นอะไรหรอก ไอ้บ้า แต่ฉันเป็นเว้ย จะให้เปลยหรือไงฮะ อีกอย่าง เราก็แปลงร่างตามใจชอบไม่ได้อยู่แล้วด้วย <laughs> ทำไมการเป็นกระต่ายถึงได้น่ากลัวแบบนี้นะ ชืบชืบถูสบู่แล้วนะ จะทำอะไรก็ทำเถอะฮะ อึดะเดี๋ยว นี่นายถูตรงไหนเนี่ยอ้าช่วงล่างระหว่างขา โทษทีภรรยากดเหรอหื ฉันว่าไหนๆก็อาบน้ำแล้ว อาบให้สะอาดเลยดีกว่า ฮะ จับจับตั้งของสงวนของคนอื่นแล้วยังมาพูดเออ อย่าให้ถูเบาๆกว่านี้ไหม ถูบ้าถูบออะไร ไอ้คนไร้อย่างไอเฮ้ย รีบๆทำให้เสร็จซะ ฮะให้ตายสิ ไอ้หมอนี่ คิดจะแตะเนื้อต้องตัวไปถึงไหนกัน ฮึเดี๋ยวปรับอุณหภูมิน้ำอีกสักหน่อย งึกงึกเรารู้สึกแปลกๆ เวียนหัวตึกตักตึกตัก ภรรยากลัวมากเหรอ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวก็เสอะ เอ๊ะ ให้ตายเถอะ ฮะ ทำไม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย